มาทานร้านอาง้วงลูกชิ้นปลาทำเองทั้งทีต้องจัดเมนูเด็ดๆมาโดน ข้าวขาหมูฮ่องกง ขาหมูยัดไส้ ราดกับน้ำซอส อร่อยไม่เลี่ยน ข้าวหมูฮ่องกง เมนูนี้ไม่เหงา มีไส้กรอกและเบคอนด้วย เข้ากันดี เมนูเส้นบะหมี่แห้งบะหมี่เย็นตาโฟต้มยำบะหมี่ต้มยำหมูเด้ง เส้นเหนียวนุ่มตามสูตรของร้าน ไม่ปรุงยังอร่อยยำเกี๊ยวกรอบหมูเด้ง เกี๊ยวทำเองไส้แน่นหมูเด้งอร่อยแบบไม่ธรรมดา ลวกจิ้มลูกชิ้นรวม ที่เด็ดอยู่ที่ลูกชิ้นทำเอง อร่อยแบบนี้มาดูกรรมวิธีทำลูกชิ้นกัน เนื้อปลาสดใหม่ทุกวันส่งตรงจากมหาชัยถึงเนื้อปลาอินทรีปลาหางเหลืองปลาดาบลาว แช่ในน้ำแข็งเพื่อรักษาความสดฉ่ำของเนื้อปลา บดเนื้อปลาล้วนให้เนียนเหนียว พักไว้ให้เซ็ตตัวตามสูตรของทางร้าน บีบด้วยมือ ต้มจนเป็นลูกชิ้นปลาที่เนื้อแน่นเหนียวหนึบเปลือกเกี๊ยว ก็ทำจากเนื้อปลาสดห่อกันสดๆทุกวัน ปลาเส้นก็ทำสดทอดใหม่ๆ ลูกชิ้นกุ้งก็ใช้กุ้งตัวโตๆแบบนี้ไง ถึงเป็นตำนานจากเวิ้งนาครเขษมกว่า ห้าสิบเจ็ด ปี มาอร่อยได้ที่ลาดกระบัง
Wow.
สิบสอง เปิดทุกวัน แปดโมงครึ่งถึงสองทุ่ม อร่อยสุดสดจริง อาง้วงลูกชิ้นปลา